ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ มากันเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเจ้าเริงชัยนะครับ พาพี่พาน้องมา ผสมพันธุ์ครับกับงัวแม่บ้านนะครับ เอ่อมื้อนี้เข้ามากันที่บ้าน ย่ำกานะครับตำบลบรรทัด อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ครับผลงานของเจ้าเริงชัยนะครับ ยังคิดถึงยังคิดถึงคิดฮอดกันอยู่เนาะครับพี่น้อง ไม่ได้พอกัน หลายมือเติบนะครับ ก็มือที่ลงคลิปไปก็ฝนตกห่ำนะครับพี่น้องบ่ได้คลิปจนจบครับ ก็มื้อนี้อากาศแจ่มใสครับมื้อนี้ ไปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจนจบพุ่นละครับ งัวแม่ก็งามนะครับพี่น้อง คอกนี้เพิ่น เอ่อ โอ้ข้างข้างพ่อ คอกนี้นะครับเพิ่นประกาศนะครับขายงัวเถิกหน่อยนะครับสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จบจากคลิปของเจริญชัยเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเวลาพ่อก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้เหี่ยวแล้วครับ เริงชัยขึ้นไปแล้วนะครับเทื่อหนึ่งนะครับ แดดแห้งครับพี่น้องเบิ่งเงาผมแล้วครับโอ้แดดแห้งครับ อ้อยเอาลูกอ้อยเอา ก็สำหรับคลิปก่อนๆที่ผมลงไปนะครับที่ยอดมียอดวิวสูงๆนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เขามาชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับกด ซับสไครต์นำเลยนะครับเด้อพี่น้อง กับช่อง YouTube ช่องน้อยๆครับ ก็สิพยายามเฮ็ด คลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆครับมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ <laughs> เออโอ้น้ำบอกแล้วบัน น้ำบอกแล้วขึ้นเดือนที่สองนะครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเจ้าเรื่องใช่แล้วครับเทือที่สามที่สี่แล้วครับ เทือสองเทือแรกเนี่ยมันก็ขึ้น ย่อๆเบิ่งล่ะครับ ขึ้นซอกเบิ่งครับ ถ้าเป็นงัวแม่ใหญ่มันก็จะขึ้นคีบนะครับ ตาม ลักษณะนิสัยของงัวเพศผู้แต่ละตัวก็บ่คือกันนะครับพี่น้องผมเห็นมากันหลายๆตัวนะครับ จังอยู่หมู่บ้านผมนี่ก็ งัวผู้นี่ก็งัวงัวพ่อพันธุ์นี่ก็หลายตัวนะครับพี่น้อง กลับไปเบิ่งเพิ่นเวลาเพิ่นผสมนะครับ บ่คือกันครับ แต่ละตัวบ่คือกันนะครับ บางตัวก็ เอาไปฮอดก็ขึ้นเลยครับขึ้นโคมงัวแม่เลยนะครับ บางตัวก็อ้อยครับใส่วิธีการอ้อยคือจังเจ้าเรื่องชัยแหละครับ บางตัวก็งัวแม่บ่พร้อมก็ไล่โคมไล่ขึ้นคือจังงัวลาดขี้แกนนี่ก็งัวแม่ก็ล้มครับเพราะเนื่องจากว่าน้ำหนักโตมันหลายเนาะพี่น้อง งัวก็เป็นตันนะครับ จึ๊บครับเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับผลงานของเจ้าเรื่องชัยครับขึ้นสามเทือครับพี่น้อง ครับขึ้นสามเทือครับ ก็ผสมผลสำเร็จนะครับ สำหรับผู้ที่คิดว่าคิดถึงเริงชัยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้อยๆนำเด้อครับพี่น้อง ก็ ผมก็จะพยายามเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมจะพาพี่พาน้องครับ ไปเบิ่ง เอ่อ เพิ่นประกาศ ขายนะครับเพิ่นประกาศขายงัว งัวงัวเถิกครับสองโตวนะครับ ในราคาเท่าใดเดี๋ยวเราไปฟังฟังเพิ่นกันนะครับเพิ่นเพิ่นประกาศไปเท่าใดเพิ่นฮ้องไว้เท่าใดนะครับ เดี๋ยวเป็นต่อจากคลิปนี้กันแล้วกันครับคลิปนี้ผมจะยกให้เป็นผลงานของเจ้าเริงชัยอย่างเดียวแล้วกันครับนี่ครับ พื้นที่ คอกเพิ่นก็อยู่พูนครับพุ่น บอกครับพื้นที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงเป็นฟาร์มเลยครับเพิ่นประกาศขายอยู่สองตัวครับพี่น้องเดี๋ยวคลิป ผมจะลงเป็นคลิปต่อไปแล้วกันครับคลิปนี้ก็ยกเป็นผลงานของเจ้าเริงชัยไปแล้วกันครับพี่น้อง ก็กราบขอบพระคุณครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่ส่งมอบให้เจ้าเริงชัยนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับช่องน้อยๆ กับผมยังตอบแทนพี่แทนน้องนะครับ ก็เต็มที่ก็ได้แค่หาผลงานหาคอนเทนต์ดีๆครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ